สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เข้าป่าหาเห็ด ได้หลายพี่น้องได้หลาย ได้หลายอยู่วันนี้ ได้ดอกงามๆอยู่ค่ะ โอ้นี่ พอขึ้นปุ๊บก็ได้ปั๊บค่ะพี่น้องโอ้นี่ นู่นนะพี่น้อง เห็นบ่ นี่นะคะ นี่ ดอกงามๆ มามามาเก็บนำกันนะคะพี่น้อง มาเก็บนำกันนะคะพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนค่ะ ตัดขา งามค่ะค่ะพี่น้อง ขาขาวจั๊วะเลยค่ะ นี่ค่ะดอกนี้แก่แล้วพี่น้อง โอ้ย ดูค่ะ โดนกินนะคะ เราก็ไม่เอาตรงนี้นะคะตัดเลย ตัดเลยนะคะ นี่ สวยงาม นี่ค่ะ โอ้ยตรงนี้ได้สามดอก แล้วก็ ดอกเล็กๆนี่เขาก็โดนกินแล้วนะคะนี่ เขาโดนกิน โดนกินค่ะ ไปค่ะหาต่อ ต้องยืนหา ยืนเบิ้งค่ะพี่น้อง มัน มันใบใหม่ไหม นี่ใช่ไหม นี่เบิ้งค่ะ พุ่นค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ค่ะ นี่ งามงามงาม ตัวทาก งาม นั่นค่ะพี่น้อง แม่นบ่แม่นโอ๊ย ตัวไอ้นี้ ค่ะ อุ้ยงาม งามงาม แม่นบ่นี่ โอ้แม่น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  โอ้งามตัวนี้ งามตัวนี้พี่น้อง อ่อนๆ เบิ่งอันนี้ก่อน เบิ่งอันเอ่อ ใบไม้ ใบไม้นุ่นๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจังตัดขา เบิ่งใบไม้นุ่นๆ แนมให้ดีไหมค่ะพี่น้อง หายากยากเห็ดนี่ก็ได้ เพราะว่ามัน เอ่อ มันคือใบไม้ นี่ค่ะ ได้บ่ได้บ่ เดี๋ยว เบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นกิน อันนี้บ่อันนี้บ่เอาเอาอันนี้ เอาดอกงามๆนี่ค่ะ มือก็ดำคิมมิม ลืมเอาถุงมือมาค่ะพี่น้อง สร้างมันเถาะ ได้ล้างมันก็ออกดอก นี่พี่น้อง ปาด โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนเด้ ปู ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ อุ้ย ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะค่ะพี่น้อง ปาด ย่างหาก่อนค่ะพี่น้องเอามากองไว้ อุ้ยนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยงามงาม เบิ่ง ดอกเพิ่นมางามแท้ อู้นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ยดอกงามงามสองดอกสองดอก ป๊าด หาอยู่หม่องเดียววนอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปไสสันมันขึ้น งาม คนมาหาซุมื้อมันก็ขึ้นซุมื้อพี่น้องเห็ด สันมันสิขึ้น สันมันบ่ขึ้นหาให้ตายมันก็บ่มี วางหันย่างหารอบนอกเด้อค่ะ นี่เห็นบ่พ่อ โอ้นี่ค่ะ โอ้เอาบ่ เอาโลดเอาไปตัดเอาเอาบ่บ่เอาดอกอ่ะ เอาไว้ให้หนอนกิน พอแดดบดแล้วก็ ตอนนี้ก็แนมยังบ่เห็นได้ค่ะพี่น้อง มืดตึ๊บ ว่าสั่น มืดตึ๊บ หา หาเห็ดจน จนตาสิสวดออกจากเบ้า บางเทียเพิ่นบ่ ท่านขึ้นก็ ขึ้นปลอมแปลม เบิ่งค่ะงามบ่ ดอกอ่อนๆเด้พี่น้อง แต่หวาน ผัดก็หวานแกงก็หวานครับพี่น้อง ต้องหาดีๆมันจังเห็นเพิ่น นี่เห็นบ่นี่คือใบไม้คือหยังนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่ สิย่างเลยแล้วนี่ เบิ่งดูใบไม้ก็ไอ้นี่ ใบไม้ก็เห็ดสีเดียวกันค่ะ นี่ดอกใหญ่ๆนี่อุ้ยงาม งามปลำเรือค่ะพี่น้อง คนย่างไปเงียบๆคอยบ่ได้ยินพี่น้องเบิ่ง สองคน แม่หญิงกับผู้ชาย ก้มหาก้มหา หาเห็ดนี่ต้องใช้เวลาเด้อพี่น้อง มันคือใบไม้ สิแล่นปวดปาดบ่ได้เด้ค่ะ มันบ่คือเอ่อ อิหยังล่ะ เบิ่งค่ะหม้องนี้ หม้องนี้หม้องเดียวเด้อพี่น้อง นี่ตะกร้าข่อยเต็มแล้วมื้อนี้โอ้ยดีใจคักพี่น้อง ดีใจคักมื้อนี้ได้เห็ดเต็มตะ กะตาพี่น้อง หิ้วขึ้นบ้านนักอีกแล้ว แม่นบ่ เห็ดหยังเห็ดเมาพี่น้อง เห็ดเมาเด้อนี่ ไปค่ะ นี่เห็นบ่ ขนาดตั้งเทเลอร์อยู่จั่งซี้ก็บ่เห็นเด้นี่พี่น้อง อันนี้บ่เอาค่ะ อันนี้มันฟอ วางหันกะยางมานี่ ไปค่ะตัดขา สิได้ไปต่อ ตัดขาเห็ดตัดขาเห็ดพุ่นน่ะ งามคักพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตั้งบ่ได้พี่น้อง ตั้งบ่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตัดมือเดียวดิ เอาตัดมือเดียวก็ได้ เอา เดี๋ยวจังไปไปเลาะ ไปเลาะอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เดี๋ยวไปเลาะอยู่บ้าน อ่อนคักอ่อนแน่พี่น้องงามงาม นี่ค่ะ อ่อน ถ้าเหลาออกก็ ทำขานี่ก็ตรงนี้เลยนะคะ งามค่ะพี่น้อง มันอยู่ใต้ใบไม้มันก็ขาว เอาข่อยใส่ทั้งคมมีดพิษพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะข่อยใส่ทั้งคมมีดพิษ นี่เห็นไหมคะ เอานี้เลยนะคะ เยอะๆอุ้ยดอกนี้งาม ตัดอย่างนี้เลยค่ะ นี่ งาม ดอกนี้ก็งาม พี่น้อง นี่ เห็นบ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง โอ้ยตัวนี้บ่เอาไปบ่ต้องไปนี่ออกมาออกมาจะไปเบิ่งเบิ่งโตกิน ตัวกินหอยครับ ตัวกินเห็ดค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆหวัดดีนะคะ